เจ็ดอย่างไม่ควรพลาดเมื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ ฟังจบและนำไปปรับ ได้ประโยชน์แน่ครับ ผมโมวันไกรเลิศ กิตติสุวรรณ ซี อี โอ โมวัน อีคอมเมิร์ซ แอสเซท ผมทำธุรกิจหลักเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ผมช่วยเจ้าของธุรกิจไม่ว่าขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ และผู้สนใจผู้บริหารและผู้ที่กำลังเริ่มธุรกิจ ในการที่จะช่วยขายอสังหาริมทรัพย์ มีวิธีที่จะช่วยให้ประหยัดภาษีธุรกิจและภาษีส่วนตัวอย่างถูกต้อง นักวิเคราะห์สำรวจความเสี่ยงภัยในสิทธิทรัพย์สินของเจ้าของธุรกิจ ผมมีประสบการณ์ที่ใช้แล้วดี แล้วเห็น ผมเชื่ออยู่ว่า ถ้าทำอสังหาริมทรัพย์ให้มีคนเห็นมากพอ และคนที่เห็นมากนั้นชอบ ทำเลที่เขาชอบและเป็นทำเลที่ใช่ มีงบประมาณพอ และราคาที่ขายเป็นราคาที่ถูกต้อง ผมมั่นใจครับว่าอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นขายได้ครับว่าลงทุนกับบ้านเจ็ดอย่างได้ประโยชน์อย่างไร อันที่หนึ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือลดภาษีเงินได้ ดอกเบี้ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทครับ กำไรตั้งแต่ตอนซื้อเลยครับ ตัวอย่างของการขายทาวน์เฮาส์ราคาตลาดที่เขาขายกันอยู่อยู่ที่สองล้านเจ็ดตัวอย่างนะครับเป็นแห่งหนึ่งสองชั้นก็อาจจะอยู่ที่สองล้านเจ็ดณเวลานั้น แต่บังเอิญเราคุยกับเจ้าของแล้วถูกคอ แล้วเจ้าของก็ใจดีอยากให้เราได้บ้านหลังนี้ ก็ขายเราที่สองล้านห้าเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่สองก็คือซื้อได้ราคาต่ำกว่าตลาด ที่สามก็คือการค่าเช่า เราอาจจะได้ผลตอบแทนจากการที่เราเอาอสังหาริมทรัพย์ชิ้นนั้นมาตกแต่ง แล้วก็ปล่อยเช่า สมมุตินะครับว่าเราผ่อนอยู่หลังเนี้ยมีการดาวแล้วก็มีการที่เงินต้นแล้วเราผ่อนอยู่เดือนละประมาณ หมื่นสองพัน แต่เราได้ค่าเช่า หมื่นห้าพัน ต่อเดือน เห็นไหมครับว่าตัวนี้ก็จะเป็นรายได้จากการเช่าเมื่อหักการผ่อนไปแล้วเรายังมีส่วนต่างอีก สามพัน ครับ ข้อที่สี่เป็นสิ่งที่หลายๆคนทราบว่าถ้าเรากู้อาจจะได้วงเงินที่สูงมาก แล้วก็ดอกเบี้ยที่ต่ำสุด เพราะว่าสถาบันการเงินก็มียอดที่จะต้องออกสินเชื่อ ก็เป็นการแข่งขันมาก เราลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ประโยชน์ครับ ข้อที่ห้า ทำกำไรระยะสั้นได้เลย อาจจะไม่เกิน ห้าถึงหก เดือน เราก็รีโนเวท แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนพื้น เปลี่ยนห้องน้ำ เปลี่ยนครัว ทาสี บ้านก็ใหม่แล้วครับ แล้วก็ทำการ ขาย ได้ส่วนต่าง อย่างสมมุติเมื่อกี้เราซื้อทาวน์เฮาส์มาสองล้านห้าตกแต่งไปอีกสองล้านหก แล้วก็เราก็ขายไม่ต้องเยอะครับ ราคาเดิมเลยสองล้านเจ็ด แล้วกำไรแสนหนึ่งแล้วครับ ด้วยเวลาไม่เกินหกเดือน คิดเป็นอัตราผลตอบแทนก็ลองคำนวณดูนะครับ มันได้เยอะอยู่ ข้อที่หก มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ ว่าจะต้องอยู่ในทะเบียนบ้านให้ครบหนึ่งปี อันนั้นคือเราได้รับสิทธิทางภาษี ไม่ต้องเสียภาษีธุรกิจ ข้อที่เจ็ด เมื่อมีเงินเฟ้อ เราก็ มีโอกาสปรับค่าเช่า แต่ถ้าเกิดภาวะเงินฝืด เราก็จ่ายดอกเบี้ย ลดลง นี่คือประโยชน์ข้อที่เจ็ดครับ สรุปวางแผนให้รัดกุม ไม่ควรพลาดการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้ได้ประโยชน์ เจ็ด อย่างนี้ ถ้าชมคลิปนี้แล้วเกิดประโยชน์ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆนะครับ ไม่ให้พลาด สาระข่าวสารดีๆ กดติดตามเป็นเพื่อนกันครับ